ประเพณีลอยกระทงนั้น ไม่มีหลักฐานระบุแน่ชัดว่าเริ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อใด แต่เชื่อว่าประเพณีลอยกระทงนี้ สืบสานต่อกันมายาวนานตั้งแต่สมัยสุโขทัย โดยในรัชสมัยพ่อขุนรามคำแหง เรียกประเพณีลอยกระทงนี้ว่า พิธีจองเปรียน หรือ การลอยพระประทีป และมีหลักฐานจากศิลาจารึกหลักที่หนึ่งกล่าวถึง งานเผาเทียนเล่นไฟว่า เป็นงานรื่นเริงที่ใหญ่ที่สุดของกรุงสุโขทัย ทำให้เชื่อกันว่า งานดังกล่าวเป็นงานลอยกระทงอย่างแน่นอน
ท่านนี้นะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน การเสียบ มาจากประเทศลาว เอาหันหน้ามาเลยสวัสดีท่านผู้ชมเลย
ดำถึงดำแต่ก็เป็นคนเหนือนะคะ
ดำแต่เสื้อนะครับ ดำแต่เสื้อ ฉีดเลยพ่นไปให้หมดเลย ครับ รอท่านรองมา
ความทุกข์ความยากนะครับความทุกข์ความอะไรต่างๆนะครับ นะออกกลับไปกับ นะครับเมื่อที่เปิดเสร็จนะครับประกาศผลการประกวดกระบวนสัตว์ สวัสดีพี่น้องบองโปนต้องคนเนียว่า ส่งเสียงสำเนียงภาษาเขมรใครฟังไม่ออกยกมือขึ้น ได้ให้กำลังใจลูกๆหลานๆของท่านนะครับในการฟ้อนรำให้พี่น้องได้ชื่นชมนะครับ แต่ค่ำแล้วนะครับจึงจะรับการประเมินนะครับ ประมาณ เดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับ ก็ตอนนี้ก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมใจนะครับไม่ว่านักเรียนไม่ว่าครูไม่ว่าเด็กนะครับเตรียมเนื้อเตรียมสวัสดีครับท่านคุณพ่อ สวัสดีครับท่าน สวัสดีครับ ลูกๆเอาพวงมาลัย
ปรีชา เพ็งแจ่ม เป็นผู้บริหารโรงเรียน ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงพยาบาลไม่ใช่ครับโรงพยาบาลชุมชน ของมาเป็นประธานในการเปิดงาน สืบสานประเพณีลอยกระทง องค์การบริหารส่วนตำบลพิงพวยประจำปี 2554
ผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนนี่สาวงามพิงพวยนั่งอยู่ทำอะไร มาทำหน้าที่เดี๋ยวนี้ด้านข้าง
หยุดก่อนหยุดก่อน
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง
เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ